เปาะ <laughs> ดีดใส่ตาบ่นะพี่น้องกับแจ่วบอง บองเองแซ่บเอง ลองเบิ่งกับหมาก สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องนวลมาพี่น้องวันนี้ได้เมนูแซ่บพี่น้องเมนูอีสานบ้านเฮานึ่งปลาค่อใหญ่พี่น้องกับแจ่วบอง บองเอง นึ่งใส่เห็ดใส่กะหล่ำใส่ฟักทองแล้วก็มีอันนี้มาด้วยพี่น้อง ทีเด็ดของเรา เปาะ <laughs> ดีดใส่ตาบ่นะพี่น้องกับแจ่วบอง บองเองแซ่บเอง ลองเบิ่งกับหมาก มันช่างเข้ากัน ขมกับเค็ม <laughs> ตำแจ่วเองพี่น้อง แหล่บ่แหล่แห้งปลาช่อนยักษ์ปลาเนาะเนื้อแน่นหมักไว้หลายวันเลยมีผักทองแซ่บแห้งปลาแดกก็ <coughs> ตำเอาพี่น้องกลางก็เลยเป็นสีเกเรกระดาก็หมักลิ้นใหม่ขมขม นัวนัวเข้ากันดีให้นั่งฝ่านั่งงม ปลาช่อน เนื้อแน่นๆ กับก้าง กะหล่ำ มีกะหล่ำนำพี่น้อง เข้ากันมาก จ้ำ แซ่บแฮง หมากลิ้นไหม้กับบองปลาแดกเข้ากันดีไหมพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เนื้อแน่น ต้มส้มก็คือสิแซ่บ ผักปัง แซ่บแฮง แก้มปลา อีกสักคำพี่น้อง กินใส่กับบองปลาแดกเผ็ดร้อนเข้ากัน ยังกินกระเจี๊ยบ หวาน ปลาช่อน พี่น้อง มันยาว บองแก้ว มันก็บักส้ม หอมเครื่องแน่นๆ ใส่ปลาค่อ อันนี้ไส้ปลาค่อพี่น้อง เซา สิเซาก็แซ่บ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็อยากบอกว่าแซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก เข้ากันคัก นึ่งปลากับบองปลาแดกสุดยอดเลยจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินหมูมาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ คือเก่าจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแหน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว นกตกกวน